พ่อแม่ทั้งสองมาประคองย่ำลำซอยผมวันนี้รีบลาให้เสียงของฟอนกันมีเสียงแคนบาดก่อนคนยองตัวแดนตุกเขตแคนพื้นแผ่นธรณีทุกเขตแคนกับพื้นแผ่นธรณีก็จะมีแล้วบางแลนไหลป่านน้ำย่ำลำหลอกให้เสียงของดังมวลชวนคนมานั่งเฝ้าจนถึงเสาจังมือเสาซ้ำน้อยค่อยก่อนเด้อครับเสาซ้ำน้อยค่อยก่อนเด้อครับอย่าพักกลับเมื่อนอนก่อนพี่ก่อนจะวันนี้วันนี้ก็ดีไปเริ่มให้กับหมอลำทั้งคู่ดีหรือให้กับหมอลำทั้งคู่ละตั้งคนตั้งสู่หมอลำแย่งแข่งขันมือนี่นั่นเขาละมาแข่งชิงชัยมือนี่นั่นเขาละมาแข่งชิงชัยก็เอาไปเถอะจะร้องดึกกระถาลำถึงหานศรัทธาทานทำบุญของใหญ่ไปจ้างผมปูขามาลองซอยลำกับทุกท่านคุณแห่งอาจารย์กับทุกท่านคุณแห่งอาจารย์สาธุเด้อสาธุเด้อคุณครูให้ซอยผมวันนี้ลำวันนี้ให้เสียงดีใส่ซองลำวันนี้ให้เสียงดีใส่ซองเอาให้คนได้ยอ